สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันชีวิต หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ ไซโจเดนกิ มุ่งมั่นพัฒนาความเย็นเพื่อสุขภาพและพลังงาน
กลับมาช่วงนี้ช่วงเศรษฐกิจนะครับมาตรวจสอบประเด็นทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของความเคลื่อนไหวดัชนีหุ้นไทยนะครับว่ามีการปรับเป้าหมายใหม่แบบไหนยังไงบ้างนะครับติดตามจากคุณเทพกิจเลยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับเห็นหลายโบรกมีการปรับเป้าดัชนีหุ้นไทยใหม่มากขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับถูกต้องครับหลังจากที่บรรดาโบรกเกอร์นะครับมีการพูดถึงเป้าหมายดัชนีหุ้นไทยนะครับว่าอาจจะไปถึง
ครับ
หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับแต่ล่าสุดที่ดัชนีหุ้นไทยไปถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก จุดแล้วนะครับล่าสุดวันนี้หลายโบรกเกอร์ก็มีการปรับเป้าใหม่นะครับโดยบอกว่าอาจจะทะลุไปถึง หนึ่งพันแปดร้อย จุดนะครับ โดยโบรกเกอร์ที่ออกมาตั้งเป้าใหม่นี้นะครับก็คือบล.ทรินิตี้นั่นเองนะครับโดยล่าสุดนี้นะครับทางกรรมการผู้จัดการบล.ทรินิตี้นะครับคุณวิสิทธิ์องค์พิพัฒนกุลนะครับ บอกว่าจากการวิเคราะห์ของบล.ทรินิตี้นะครับได้ปรับเป้าหมายดัชนีหุ้นไทยใหม่ในปีนี้จากเดิมอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดเป็นระดับ หนึ่งพันแปดร้อย จุดนะครับ เนื่องจากว่ามีการคาดการณ์ครับว่าเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติที่แท้จริงยังไม่เข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยเต็มที่โดยก็แนะนำนะครับให้ซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวเพราะว่ามีโอกาสที่นักลงทุนต่างชาติจะขายทำกำไรเพราะการที่ดัชนีหุ้นไทยปรับขึ้นมามากนะครับก็ทำให้ส่วนต่างระหว่างผลตอบแทนเงินปันผลของดัชนีหุ้นไทยกับเงินปันผลของดัชนี เอส แอนด์ พี ของสหรัฐนะครับห่างกันแค่ประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองซึ่งถือว่าต่ำที่สุดในรอบ สิบ ปีก็ทำให้นักลงทุนต่างชาติมีโอกาสที่จะขายทำกำไรในตลาดหุ้นไทยนะครับแล้วก็นำเงินกลับไปลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐโดยเฉพาะช่วงปิดไตรมาสที่หนึ่งถึงต้นไตรมาสที่สองนะครับนอกจากนี้นะครับก็มีการคาดการณ์บอกว่ามูลค่าการซื้อขายหุ้นไทยนะครับ ในอนาคตน่าจะอยู่ที่ระดับ ห้าถึงหกหมื่น ล้านบาทต่อวันนะครับซึ่งจะช่วยให้กลุ่มธุรกิจหลักทรัพย์ปรับตัวดีกว่าตลาดได้โดยมองนะครับว่ามูลค่าการซื้อขายของตลาดน่าจะยืนที่ระดับที่บอกนี้นะครับ ห้าถึงหกหมื่น ล้านบาทต่อวันได้อีกประมาณ สามถึงหก เดือนข้างหน้าครับ สอดคล้องกับกรรมการผู้อำนวยการบล.บัวหลวงนะครับคุณพิเชษฐ์สิทธิอำนวยเนี่ยที่บอกว่าดัชนีหุ้นไทยในปีนี้คาดว่านะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้ อยสี่สิบ จุด ส่วน พี อี Ratio นะครับจะอยู่ที่ สิบห้า เท่า เพราะว่าภาวะเศรษฐกิจภายในประเทศอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับหลังจากที่ภาครัฐ ได้เดินหน้าลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน และก็เพิ่มช่องทางการลงทุนต่างประเทศ ประกอบกับรัฐบาลกลางหลายแห่งนะครับทั้งสหรัฐและญี่ปุ่น อัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเพื่อเพิ่มสภาพคล่องนะครับรวมไปถึงปัจจัยเสี่ยงต่างประเทศ ก็ไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะเข้ามากระทบหลังจากที่ภาพรวมเศรษฐกิจสหรัฐอยู่ในทิศทางขาขึ้นนะครับ และก็ยังสอดคล้องกับประธานกรรมการบริษัทบล ซี เอ็ม บี International ประเทศไทยนะครับคุณสุชายสุทัศน์ธรรมกุลนะครับบอกว่า แนวโน้มตลาดหุ้นไทยยังอยู่ในทิศทางขาขึ้น แม้ว่าดัชนีหุ้นไทยจะปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก็มองว่าจากนี้ไปคาดว่านะครับจะมีแรงเทขายทำกำไรเป็นระยะระยะนะครับก็ทำให้ฝ่ายวิจัยบล ซี เอ็ม บี นะครับอยู่ระหว่างการ ปรับเป้าหมายดัชนีหุ้นไทยใหม่นะครับว่าน่าจะเกิน หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับโดยอยู่ระหว่างการทบทวนและจะประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ แต่การลงทุนในช่วงนี้นะครับแม้ว่ามีการปรับเป้าใหม่ก็จริงนะครับแต่ต้องระมัดระวังในการลงทุนนะครับเพราะว่าล่าสุดตลาดหลักทรัพย์ออกมาประกาศนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีบริษัทจดทะเบียนในบ้านเรานะครับที่มีค่า พี อี ratio เกิน สี่สิบ เท่านะครับเพิ่มอีก ยี่สิบห้า บริษัทเลยทีเดียวนะฮะ รองผู้จัดการสายงานผู้ออกหลักทรัพย์และบริษัทจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยคุณชนิดชาญชัยณรงค์นะครับบอกว่าหลังจากที่บริษัทจดทะเบียนรายงานผลประกอบการงวดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับก็พบว่า หุ้นที่มีค่า พี อี ratio เกิน สี่สิบ เท่านะครับมีจำนวนลดลงเหลือ สี่สิบ บริษัทจากเดิม เจ็ดสิบ บริษัทนะครับแต่ขณะเดียวกันนะครับก็มีบริษัทจดทะเบียนรายใหม่นะครับที่มีค่า พี อี ratio เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้า บริษัทนะครับเพราะว่าราคาหุ้นปรับขึ้นไปแล้วแต่ความสามารถในการทำกำไรด้อยลงหรือว่าจากเดิมเคยมีกำไรกลับพลิกเป็นขาดทุนนะครับก็เลยทำให้ค่า พี อี ratio สูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นนะครับว่าแม้ว่านะครับบริษัทจดทะเบียนในงวดปีที่แล้วเนี่ยปรับลดลงไปประมาณ สามสิบ บริษัทนะครับแต่ที่เพิ่มมาใหม่อีก ยี่สิบห้า บริษัทบวกแล้วนะครับก็ลดจากเดิมประมาณแค่ ห้า บริษัทเท่านั้นเองนะครับก็อยู่ที่ หกสิบห้า บริษัทเพราะฉะนั้นใกล้เคียงกับของเดิมมากเพราะฉะนั้นนะครับการลงทุนก็ต้องระมัดระวังและก็ต้องดูข้อมูลอย่างใกล้ชิดนะครับว่าหุ้นตัวไหนมีความสุ่มเสี่ยงนะครับรวมไปถึงหุ้นตัวไหนมีการเก็งกำไรสูงๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถไปตรวจสอบนะครับจากข้อมูลที่ตลาดหลักทรัพย์ให้ไว้นะครับทุกๆสัปดาห์ที่จะมีการประกาศนะครับรายชื่อหลักทรัพย์นะครับที่เข้าเกณฑ์ cash balance นะครับวันนี้มีการประกาศอีกทั้งหมด สิบ ตัวด้วยกันนะครับที่จะมีระยะเวลาตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับก็เป็นหุ้นกลุ่มที่อาจจะมองว่าขึ้นมาร้อนแรงในช่วงที่ผ่านมาแต่อาจจะต้องจับตาอย่างใกล้ชิดแหละฮะตัวแรกนะครับก็คือบริษัท Evolution Capital นะครับตัวย่อก็คือตัว E ใหญ่นั่นเองนะครับบริษัทต่อมานะฮะก็คือ Eureka Design นะครับหรือว่า Eureka บริษัท General Engineering นะครับหรือว่า Gen นะครับรวมไปถึงใบสำคัญแสดงสิทธิ์ในการจองซื้อหุ้นสามัญครั้งที่สามของบริษัท General Engineering นะครับหรือว่า Gen Warrant สาม นั่นเองนะครับรวมไปถึงบริษัทอินเทอร์เน็ตประเทศไทยจำกัดมหาชนหรือว่า ไอ เน็ต รวมไปถึง Italian Thai Development นะครับหรือว่า ไอ ที ดี ขณะเดียวกันก็มีบริษัท Nation Multimedia Group ด้วยนะฮะหรือว่า เอ็น เอ็ม จี ตัวนี้เนี่ย ที่ผ่านมาหลายคนอาจจะตั้งคำถามนะครับว่าขึ้นมาแรงเหลือเกินนะครับส่วนใหญ่นะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่ประกาศอย่างชัดเจนนะครับว่าจะเข้าประมูลทีวีดิจิตอลนะครับพื้นฐานก็ยังดีอยู่นะครับสำหรับตัวนี้ขณะที่บริษัทสามารถ iMobile นะครับหรือว่า เอส ไอ เอ็ม ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เข้าเกณฑ์ Cash Balance นะครับและสุดท้ายนะครับ ก็คือบริษัทตรงหัว Communication จำกัดมหาชนหรือว่า ที เอช นะครับขณะเดียวกันนะครับก็มีการขยายช่วงเวลาการใช้เกณฑ์นี้เพิ่มเติมนะครับกับบริษัท อาร์ ไอ ขออภัยนะครับบริษัทชื่อย่อนะครับ อาร์ ซี ไอ นะครับบริษัท Royal Ceramic อุตสาหกรรมจำกัดมหาชนนะครับที่จะเข้าเกณฑ์ตัวนี้นะครับแล้วก็มีการขยายเวลาจากวันจันทร์นะครับสิบเอ็ดมีนาคมจนถึงวันที่สิบห้ามีนาคมส่วนเก้าตัวที่เมื่อกี้ผมได้อ่านไปแล้วนะครับก็จะมีผลตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมีนาคมก็คือวันจันทร์จนถึงวันที่สิบเก้าเมษายนนะครับเพราะฉะนั้นใครจะลงทุนก็คงจะต้องตรวจสอบข้อมูลดีๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ตลาดหลักทรัพย์มีการประกาศออกมาหลายล็อตแล้วด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกสิบตัวล่าสุดนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับที่มีความคืบหน้านะครับหลังจากที่ทีมของนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับเดินทางไปที่ประเทศสวีเดนนะครับแล้วก็บอกว่าอาจจะมีแนวคิดในการปรับเปลี่ยนโครงการรถเมล์ เอ จี วี นะครับมาเป็นรถที่ใช้เชื้อเพลิง อี แปดสิบห้า นะครับวันนี้มีการประชุมหารือกันนะครับข้อสรุปเนี่ยบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจแต่อาจจะต้องศึกษาอย่างรอบคอบก่อนนะครับ วันนี้นะครับนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้เรียกรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังกิติรัตน์ ณ ระนองนะครับปลัดกระทรวงคลังอารีพงษ์ภู่ชอุ่มรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งรวมไปถึงกระทรวงคมนาคมมาหารือเรื่องของโครงการรถเมล์ เอ จี วี นะครับ รองนายกกิติรัตน์ก็ให้สัมภาษณ์หลังการประชุมนะครับบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับว่าจะเสนอเรื่องซื้อรถเมล์ เอ จี วี ในที่ประชุมครม.หรือไม่นะครับเพราะที่ผ่านมารอกันมากว่าสี่ปีแล้วนะครับก็บอกว่าถ้ารออีกสักนิดเนี่ยก็อยากให้รอต่อไปนะครับแต่นายกก็สนใจรถเมล์ของสวีเดนนะครับที่ใช้แก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า ได้ เบื้องต้นนะครับถ้าหากว่าเปรียบเทียบราคากันรถเมล์ของสวีเดนนะครับก็จะมีราคาสูงกว่าประเภทอื่นๆเนี่ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่บอกว่าแม้ว่าแพงกว่าแต่มีความคุ้มค่าในเรื่องของความคงทนนะครับแล้วก็การใช้พลังงานทดแทนอย่างน้ำมันแก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า ก็จะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรไทยนะครับที่ปลูกอ้อยและก็มันสำปะหลังทำให้มี ราคาที่ขายได้นะครับสูงขึ้นเพราะสามารถนำมาผลิตเป็นเอทานอลผสมน้ำมันเบนซินซึ่งจะใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับรถยนต์ที่ว่านี้ได้นะครับในขณะที่รัฐมนตรีคมนาคมชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับบอกว่าการเปลี่ยนสเปครถเมล์ เอ็น จี วี ไปใช้น้ำมัน อี ดี เก้าสิบห้า นั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาวิจัยอีกมากนะครับเพราะว่าปริมาณการผลิตนะครับ ที่บอกไปเนี่ยจะเพียงพอต่อการใช้งานหรือเปล่าเพราะว่าประเทศไทยไม่ใช่ประเทศผู้ผลิตน้ำมันนะครับและที่สำคัญถ้าหากว่ามีการนำมาใช้จะต้องปรับเปลี่ยนสเปคเครื่องยนต์ยังไงบ้างอันนี้บอกว่าจะต้องมีการศึกษารายละเอียดอีกครั้งหนึ่งแหละฮะ อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่วันนี้มีการพูดคุยกันและก็มีการสอบถามความคิดเห็นจากประชาชนนะครับในการประมูลทีวีดิจิตอลนั่นเองนะครับวันนี้นะครับมีแนวคิดจากภาคประชาชนนะครับที่เสนอแนะนะครับบอกว่าช่องรายการประเภทกลุ่มสาธารณะนะครับอยากให้มีเนื้อหาที่หลากหลายและเป็นประโยชน์กับประชาชนอย่างแท้จริงวันนี้กสทช.ได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการและระดมความคิดเห็นผู้บริโภคกับทีวีดิจิตอลครั้งแรกนะครับเกี่ยวกับทีวีสาธารณะและชุมชนที่อยากเห็นโดยมีภาคประชาชนและผู้บริโภคในกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์เข้าร่วมจำนวนมากนะครับซึ่งก็มีการแสดงความคิดเห็นนะครับที่เป็นประโยชน์ค่อนข้างหลากหลายนะครับวันนี้กสทช.ได้คุ้มครองผู้บริโภคคุณสุพิญญาการณรงค์นะครับบอกว่าการระดมความคิดเห็นครั้งนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่ามีกระแสสังคมอยากให้ชะลอการออกอนุญาตช่องรายการกลุ่มบริการสาธารณะออกไปนะครับที่มี สิบสอง ช่องเพื่อมากำหนดคุณสมบัติอย่างแท้จริงนะครับ สอดคล้องกับสถาบันสื่อเด็กและเยาวชนคุณเข็มพรวิรุณราพันธ์นะครับที่บอกว่าช่องสาธารณะที่จะจัดสรร สิบสอง ช่องนะครับควรจะมีเนื้อหาที่หลากหลายเข้าถึงประชาชนนะครับทุกเพศทุกวัยและควรให้ความรู้นะครับให้เท่าทันกับสื่อที่จะมาเป็นตัวแทนนะครับที่จะ สื่อสารไปถึงประชาชนด้วยนะครับเช่นเดียวกับตัวแทนผู้บริโภคคุณโสภิตหวังวิวัฒนานะครับที่เสนอแนะบอกว่ากสทช.จะต้องให้ผู้บริโภคเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดสรรนะครับทั้ง สิบสอง ช่องและให้มีการแบ่งสัดส่วนเนื้อหาอย่างเหมาะสมด้วย นะครับและวันนี้นะครับก็มีตัวแทนคนพิการทางหูด้วยนะครับคุณเจบุญนาคบอกว่า อยากให้กสทช.นะครับจัดสรรช่องเหล่านี้เนี่ยให้รองรับผู้พิการในประเทศที่มีกว่า ห้าแสน คนให้ได้นะครับซึ่งกรรมการกสทช.นะครับคุณสุพิญญาก็บอกว่าจะนำนะครับความคิดเห็นเหล่านี้เข้าสู่ที่ประชุมบอร์ดกระจายเสียงในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ พามาดูเรื่องของพลังงานกันบ้างนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นักวิชาการท่านหนึ่งนะครับจากธรรมศาสตร์ที่ออกมาพูดถึงบอกว่าจริงๆแล้วการที่พม่านะครับไม่ส่งก๊าซให้เราในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยนะครับปตท.น่าจะได้ส่วนลดและนำส่วนลดนี้มาเป็นส่วนลดค่าใช้ไฟฟ้ากับประชาชนนะครับวันนี้ปตท.ออกมาตอบโต้แล้วนะครับบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ สามารถที่จะทำได้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยบอกว่าหลังจากนะครับที่พม่าหยุดส่งก๊าซแล้วเนี่ยมันเป็นเหตุจำเป็นแต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องราวที่ไม่เหมาะสมอันนี้สามารถเรียกสิทธิ์ลดราคาได้ครับ ครับวันนี้ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่นะครับสายงานจัดหาและตลาดก๊าซธรรมชาติของปตทนะครับคุณภานุสุทธิรัตน์นะครับบอกว่ากรณีที่นักวิชาการท่านหนึ่งนะครับจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับคุณชื่นชมสง่าราศีที่ออกมาเปิดประเด็นนะฮะบอกว่าปตทไม่ได้ใช้สิทธิ์ในการเจรจาขอส่วนลดค่าก๊าซนะครับโดยอ้างอิงบอกว่าในสัญญาแล้วเนี่ยระบุบอกว่าปตทมีสิทธิ์เจรจาเพื่อขอส่วนลดราคาค่าก๊าซนะครับในอัตรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณก๊าซที่หยุดส่งได้นะครับซึ่งส่วนลดที่ว่านี้จะช่วยให้ค่าไฟฟ้าลดต่ำลงจากเดิมนะครับแต่วันนี้ปตทออกมาบอกว่า นะครับการที่ถูกกล่าวหามานี้นะครับปตทไม่สามารถดำเนินการเรียกร้องค่าปรับจากพม่าได้นะครับโดยอ้างถึงรายละเอียดในสัญญานะครับที่ระบุบอกว่าในช่วงที่หยุดซ่อมท่อก๊าซนะครับแล้วก็แท่นขุดเจาะเนี่ยจะต้องจัดส่งก๊าซให้กับไทยไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณจัดส่งตามสัญญานะครับถ้าหากว่าไม่สามารถส่งก๊าซได้ตามสัญญาปตทก็สามารถได้สิทธิ์ซื้อก๊าซเฉพาะในส่วนที่ขาดหายไปนะครับ ข้อกล่าวหานี้นะครับคุณภานุบอกว่าไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนะครับซึ่งสัญญาระบุชัดเจนนะครับบอกว่าปตทจะใช้สิทธิ์ซื้อก๊าซที่มีส่วนลดได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต่อเมื่อนะครับเป็นการหยุดส่งที่ไม่มีเหตุผลอันสมควรและไม่มีการแจ้งล่วงหน้าแต่นี้พม่าเขาแจ้งล่วงหน้าแล้วนะครับและในขณะเดียวกันบอกว่าถ้าหากว่าจะได้ส่วนลดก็จริงนะครับก็ต้องเป็นเป็นการที่พม่าเนี่ยนะครับหยุดส่งก๊าซให้เราโดยไม่มีเหตุผลสมเหตุสมผลนะครับซึ่งอันนี้บอกว่าก็ขอตอบโต้กลับไปที่นักวิชาการท่านนี้อีกครั้งหนึ่งแหละครับ และไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะผงกหัวขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจ ฉัตรสุริยวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับ